อยู่ที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็น เลี้ยงวัวนะครับ ก็ที่เรามีที่กว้างก็เลยเลี้ยงวัวก็มีหญ้าให้วัวกินเยอะ เลี้ยงวัวแล้วก็ทำขนมไปขายครับ ส่วนใหญ่ทำเป็นคุกกี้ครับ ขายที่ ตลาดนัดแล้วก็ที่ ตามงานอบรมอะครับ ปกติก็ตอนเช้าตื่นมาก็ ล้างหน้าแปรงฟันอะไรเสร็จแล้วก็จะไปปล่อยเป็ดออกจากเล้าเป็ดนะครับ แล้วก็เก็บไข่เป็ดกลับมาที่บ้าน ไข่เป็ดอารมณ์ดีก็ตั้งแต่เริ่มเลี้ยงนะครับ เลี้ยงที่สันกำแพง ก็ที่เริ่มเลี้ยงเพราะว่าตอนนั้นที่บ้านทำนาเยอะ แล้วก็จะมีปัญหาเรื่องหอยเชอรี่ ผมกับพ่อก็เลยซื้อเป็ดมาเลี้ยง แล้วก็เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ได้เก็บไข่เป็ดไปขายด้วย เลี้ยงแบบปล่อยไล่ทุ่งนะครับ แล้วก็ไม่ได้ให้อาหารเสริม เป็ดก็จะอารมณ์ดี ที่ไปไปประเทศอเมริกานะครับ ไปกับครอบครัวของลุงโจจันไดนะครับ ค่าเครื่องบินนี่ผมเก็บเงินไปเองครับ ไปก็ได้ไปเรียนรู้เรื่องภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ได้เรียนว่าที่อื่นเขาอยู่กันยังไง มีวัฒนธรรมยังไง ก็เรียนโฮมสคูลก็แบบ สนุกดีนะครับ แต่บ้านผมก็จะ เหมือนปฏิบัติจริง แล้วก็เขียนโครงงานอะไรมากกว่าเรียนเป็นรายวิชาครับ ก็มันสนุกเพราะว่าเราได้ เรียนในสิ่งที่เราชอบนะครับ แล้วก็ได้ เรียนหลายอย่างว่าเหมือนเราอยากลองทำอะไรก็ลองปฏิบัติได้เลยอย่างเงี้ยครับ ก็จะพยายามทำในสิ่งที่ทำให้ดีที่สุดนะครับ ทำขนมก็อ่านหนังสือก็ จริงผมชอบฟ้อนดาบด้วยครับรำดาบด้วยทำในสิ่งที่เราชอบนะครับ ก็เป็นความสุข